วิธีตัดแบ่งเครือกล้วยให้ออกมาเป็นหวี ถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำให้เอาไปตัดในน้ำ ถ้ากรณีเราไม่มีกะละมังใหญ่ๆ ไม่มีคลองน้ำ แต่เราเป็นมือใหม่นะครับ เราจะตัดในลักษณะตั้งแบบนี้ก็ได้ แต่มันจะลำบาก มันจะยาก เพราะฉะนั้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งในกรณีที่เราไม่มีน้ำ ไม่มีกะละมังใหญ่ๆ ใส่น้ำ ไม่มีคลองน้ำ ให้เพื่อนพี่วางเครือกล้วยนอนลงไปแบบนี้และได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ อย่าวางกับพื้นปูนเด็ดขาดนะครับ จะต้องมีผ้ารองหรือว่าวางบนวัสดุที่มีความนุ่ม ส่วนวิธีการเฉาะ เฉาะยังไง ก็จะตัดเหมือนลักษณะที่เราตัดในน้ำเลย แต่มันจะค่อนข้างที่จะยากกว่าตัดในน้ำนิดหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้วยตรงนี้มันไม่ได้ลอยเหมือนกับอยู่ที่น้ำ คือมันนอนอยู่นะครับ เวลาเราเฉาะ เห็นไหมครับ เวลาเราเฉาะปุ๊บนะครับ กล้วยมันก็อยู่ในลักษณะเดิม คือเราไม่สามารถเฉาะได้ แต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ผมเฉาะอยู่ที่น้ำ ผมจะแค่แตะเครือกล้วยให้มันหมุน เพราะว่ามันลอย แต่อันนี้มันไม่ได้ลอย เราจะต้องยกนะครับ จะต้องยกเครือกล้วยหมุน หมุนเพื่อหาช่องหารูตรงนี้นะครับ เฮ้ย ออกไปก่อน หาช่องหารูตรงนี้ เพื่อที่จะใช้ขอตัดเครือกล้วยสอดเข้าไปได้นะครับ แล้วเราก็ยกออก เห็นไหมครับ เห็นไหม ก็เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเวลาเราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องยกหมุนเหมือนเดิม เราจะหมุนแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวกล้วยมันจะช้ำ มันทับกัน มันไม่ได้ลอย มันทับ มันมีน้ำหนักทับอยู่ เราจะต้องยกประคองเครือกล้วยหมุนแบบนี้ แล้วก็ตัด แล้วก็ยกออกทีละหวีแบบนี้ มันจะตัดยากกว่าการที่เราวางในน้ำ เพราะว่าเครือกล้วยของเรามันไม่ลอยนะครับ แต่ว่ามันตัดง่ายเหมือนกันนะครับ ตัดง่ายกว่าการที่เราจะตั้งตัด เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็ยกหมุนแค่นั้นเอง อย่าให้เครือกล้วยไปกระแทกของแข็งเด็ดขาด เห็นไหมครับ เมื่อถึงหวีสุดท้ายก็เหมือนกัน เราก็ยกขึ้นมาหน่อย โห ก้านใหญ่มากนะครับ โอเค มีประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีเฉาะแบ่งเครือกล้วยให้ออกมาเป็นหวี เสียดายมากนะครับ สุกแล้ว โอเคครับ